สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ ช่องพาส่องเลขมหาลาโภค่ะพี่น้อง วันนี้กะ นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากพิดมาตอนพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาของแอดลือลั่นสนั่นเมืองมาฝากค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็แอดคูเมือง ลือลั่นสนั่นเมืองงวดที่แล้วนี่เข้าชุดหกตัวค่ะชุดตัดสามตัวนี่หลุดเนาะจ้ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล ทุกแอดทุกท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะชุด อ่าหกตัวงวดที่แล้วเนี่ยก็เข้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ลงให้เรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลขแนวทางก็สี่สอง สี่สาม สี่หก ห้าสอง ห้าสามแล้วก็ห้าหกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็แคป แคปไว้เอา ไว้ในโทรศัพท์ค่ะบ่แม่นว่า ให้ไว้แล้วลืมไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแอดลือลั่นสนั่นเมืองนี่เพิ่นสิให้เร็วค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากหวยออก สองสาม มื้อเพิ่นก็ลงให้เลยแต่ว่าชุด สองโอชุดสามตัว ยังบ่ได้ลงเนาะค่ะชุดลงชุดหกตัวก่อน ชุดหกตัวเนี่ยก็เข้าหลายงวดแล้วเด้อค่ะ เข้าสามงวดสี่งวดซ้อนแล้วอันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะชุดเต็มบนล่างมาได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ ชุดหกตัวเพิ่นตัดออกมาให้เหลือหกตัวงวดที่แล้วก็เข้างวดก้อนนู่นก็เข้า อันนี้เป็นชุดเต็มอันนั้นมาฝากมาตอนให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชม เพื่อพี่น้องบ่มักอ่าชุดที่เพิ่นตัดให้ไปตัดเอาเองก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ายายวันนี่มักหนึ่งหกหกหนึ่งค่ะพี่น้อง ต่อไปเป็นของแอดคูเมืองงวดที่แล้วนี่ก็เข้าเด้อค่ะแอดคูเมืองนี่ เข้าเจ็ดสอง เลขเพิ่นก็มีอยู่ห้าโตค่ะพี่น้องค่ะห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสี่ห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ดจ้ะ แอดคูเมืองชุดไอ้ สองโตบนล่างนี่เข้าเจ็ดสองเนาะค่ะแล้วก็ ของเพิ่นมีเข้าอ่า สามตัวโตดนำ ของแอดคูเมืองนี่เนาะค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลจ้าขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งตัวเลขชมตัวเลขแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ เป็นกำลังใจให้ยายวันนำเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเป็นเลขคำนวณ ของเจ้านี่ค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่เขางวดก่อนนะก็เขาเขาแบบตรงๆเลขสี่ตัวค่ะพี่น้องค่ะ เห็นงวดที่แล้วนี่ก็เห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้เอาลงมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะเห็นมันเข้างวดนี้ก็เอามาฝากอีกค่ะพี่น้องค่ะเลขบ่หลายตัวเลขสี่ตัวสี่หาง อันนี้งวดนี้นะคะงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขสี่ตัวค่ะพี่น้องค่ะสี่หกสี่เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเก้า โอ้ บอกผิดค่ะพี่น้องค่ะบอกไม่ว่าไม่ สี่หกสี่เก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ค่ะผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้รวยทุกๆคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า